พี่น้องมาเด้อแบบนี้
ฝนสิตกบ่
มาอยู่นี่คือหน่อยคนไหนหาอยู่
โอ้ยอยากเองแม่เอ้ย
เบาหวานขึ้นขึ้นมาบ่ได้
เมื่อย
ไปไทยน้ำปลาหนอกจักอย่าง
คุณมีในไปขึ้นข้างหลังเนี่ยพี่ไปขึ้นข้างหลังเนี่ยไพ่ ขึ้นไปข้างหลังเนี่ยไม่บาปเป็นไง
เอาโอเคถ่ายแล้ว
ขึ้นไปข้างหลังนี่โอ้โห จับได้ นี่ แม่ข่าวสายสกายแหลม พี่น้องที่ อาสาสนุนนะครับ
มีคณะเดียวนี่แหละค่ะนั่งไปเดี๋ยวเต้นน้ำมู
หามาใส่เต้นเล่นกูเดียวดิ
คณะอื่นนั่งไปบ่ได้เต้นน้ำมูมีคณะเดียว
คือหัวกันคือหัวขี้ฝุ่นไหลในเรื่องของประเทศป่าไงคือหมกแผง พวกตะกร้าเพื่อนพวกตะกร้า พวกตะกร้ามันส่งหมกเนี่ยนะ
หยุดงานผมเล่นอะไรครับหยุดงานเล่นมาเลยแมนครับถือจมถือดาวครับ แมนครับ ว่าอยู่สงสัยผู้ใดเมียวบ่ต่อตัวนี้วะ
อย่าเยี่ยมเด้อเฮียผู้หางคนนี้เยี่ยมเด้อ โอ้โห
ผู้ใดเอมี่ ผู้ใดเอมี่ ผู้ใด
ผู้หาไม่มานอกบนไฟไปหิมะ ยันเจ้าปีนี่แหละ
ฝนก็ตกกะย้อน กะย้อนขนาดนี้บ่ไอ้
ยันผู้ไป รั่วตะกร้า